อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปถัดไปจากทางช่องของพวกเรา หลอนลี้ลับคลิปนี้ขอนำเสนอเจ้าที่เฮี้ยน น้ำตกทีลอซู ถ้าจะพูดถึงจังหวัดตากก็คงหนีไม่พ้นสถานที่ท่องเที่ยวที่ถือว่าน่าจะดังที่สุดนั่นก็คือน้ำตกทีลอซู โดยน้ำตกทีลอซูนั้นเกิดจากลำห้วยก้อท้อไหลมาจากผืนป่าบริเวณทิศตะวันตกติดชายแดนพม่า ลำน้ำทั้งสายตกลงมาจากหน้าผาสูงกลางป่าทึบของป่าทุ่งใหญ่ในเขตพื้นที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ซึ่งเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ มีความสูงประมาณสามร้อยเมตร เมื่อภาพความสวยงามและความยิ่งใหญ่ของน้ำตกทีลอซูปรากฏสู่สายตานักท่องเที่ยว จึงทำให้ชื่อเสียงของทีลอซูโด่งดังในระยะเวลาอันรวดเร็ว แต่เป็นที่น่าเสียดายที่น้ำตกทีลอซูที่เคยยิ่งใหญ่ในครั้งนั้นต้องถูกลดทอนความงามจากเมื่อในอดีตลงไปบ้าง เนื่องจากในช่วงเวลาหนึ่งเกิดหน้าผาถล่มเพราะฝนตกหนักติดต่อกันเป็นเวลาหลายวัน เมื่อปริมาณน้ำมีมากหน้าผารับน้ำหนักไม่ไหว จึงถล่มพังลงมา และนั่นเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมานานแล้ว ถึงแม้หน้าผาน้ำตกจะถล่มลงมาถึงสองครั้งแต่ความสวยงามของทีลอซูยังคงหลงเหลืออยู่ และก็ยังสวยงามเกินพอที่ให้นักท่องเที่ยวอยากเข้าไปสัมผัสสักครั้งในชีวิต โดยประสบการณ์ชวนสยองของผมนั้นเกิดขึ้นเมื่อตอนผมและพรรคพวกได้ไปเที่ยวที่นั่นราวปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งเวลานั้นน้ำตกทีลอซูยังไม่ได้มีการตัดถนนเข้าไปได้เหมือนปัจจุบัน โดยถือได้ว่าเป็นการท่องเที่ยวที่เหนื่อยที่สุดในครั้งหนึ่งของชีวิต คือการเดินทางเพื่อไปน้ำตกทีลอซูนี่แหละครับเพราะว่าผมต้องเริ่มจากการเดินทางไปที่อำเภออุ้มผางก่อนที่จะนั่งรถผ่าน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ โค้งจากนั้นต้องเตรียมตัวลงล่องแก่นประมาณ เจ็ด ชั่วโมง ผ่านน้ำตกทีลอเลและน้ำตกเล็กๆอีก สองถึงสาม น้ำตก และจากนั้นก็ต้องเดินป่าเข้าไปในตัวน้ำตก ผ่านเขาหินที่สูงชันซึ่งเหนื่อยที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ ถ้าหากจะเทียบกับก่อนหน้านี้ที่เคยได้เดินทางไปตามดอยต่างๆมาแล้วต้องบอกว่าชิดซ้ายไปเลยครับที่นี่ถือว่าหินกว่าเยอะ ช่วงที่ต้องเดินเท้าไปประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร เพื่อนๆที่ไปด้วยกันบางคนก็ถือปลากระป๋องมา บางคนก็ถือมาม่ามา บางคนก็ถือมีดพร้าฟันหญ้าที่รกครึ้ม แต่เดินไปไม่นานก็ต้องทิ้งของทั้งหมดครับแม้แต่เสื้อตัวเองก็ยังต้องถอดออก เพราะว่ามันทั้งเหนื่อยและหนักเอามากๆส่วนตัวผมเวลานั้นจะสบายกว่าเพื่อนหน่อยครับเพราะแทบไม่ได้เอาอะไรไปเลย ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมเดินไปถึงเป็นกลุ่มแรก มีประมาณกันอยู่สี่คน โดยถึงที่พักก็ประมาณราวทุ่มกว่าๆส่วนกลุ่มหลังสุดกว่าจะเดินมาถึงก็เล่นไปห้าทุ่มเห็นจะได้ โดยต้องบอกก่อนว่าในสมัยนั้นที่นั่นยังไม่มีไฟฟ้าครับ เมื่อไปถึงชุดแรกก็ได้เลือกที่พักก่อน ผมเห็นว่ามีบ้านหลังหนึ่งที่ดูใหญ่และน่าพักที่สุด แถมยังอยู่บนยอดเขาสูงอีกด้วย พอหลังจากเจ้าหน้าที่อุทยานเข้ามาถามว่าเอาหลังไหน พวกผมก็ไม่คิดอะไรเลยครับ บอกว่าเอาหลังนี้เลย ช่วงเวลานั้นพอตกดึกต้องใช้ตะเกียงนะครับ จะเข้าห้องน้ำหรือเดินไปไหนหรือเวลามานั่งทานข้าวรวมกัน ก็ต้องอาศัยแสงจากตะเกียงนี้เพื่อในการทำกิจกรรมต่างๆครับ และหลังจากที่พวกเราทานข้าวเสร็จก็พากันเข้าที่พัก โดยที่พักของพวกผมนั้นตั้งวงเล่นไพ่กันได้สบายๆ เราก็เลยไม่พลาดที่จะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา โดยขณะที่เราเล่นไพ่อยู่นั้นก็มีความรู้สึกแปลกๆ ไม่ใช่มีผมที่รู้สึกแบบนั้นแค่คนเดียว แต่คนในวงก็รู้สึกแบบนั้นเช่นกัน มันเหมือนมีคนคอยดูพวกเราอยู่ตลอดเวลา จนทุกคนในเวลานั้นเริ่มไม่กล้าเข้าห้องน้ำตามลำพัง เพราะเนื่องจากว่าห้องน้ำอยู่ข้างล่าง ข้างบนบ้านก็ไม่มีใคร เพราะเป็นบ้านไม้เก่าๆ และเมื่อเวลาดึกขึ้นผมก็เข้านอน แต่ตอนนั้นในห้องผมนอนกับเพื่อนอีกคน ซึ่งช่วงเวลานั้นก็ปาเข้าไปตีสองเห็นจะได้ ส่วนคนอื่นๆยังอยากเล่นไพ่โต้รุ่งก็เชิญต่อไป ส่วนผมไม่สนใจอะไรแล้วก็เลยไปเข้านอน และพอตื่นเช้ามาผมตื่นขึ้นก็เป็นมารยาทที่จะต้องถามเพื่อนๆคนอื่นๆไปด้วยว่าเมื่อคืนสบายดีไหม มีเพื่อนๆบางคนมันสวนมาว่าเมื่อคืนนอนไม่ได้เลย พอจะเข้าไปนอนก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งอยู่ในห้องนั้นด้วย นอนสักพักเลยรีบลุกและไม่กล้าเข้าไปอีกเลย พอได้ฟังแบบนั้นผมก็ใจวิวๆครับ แต่ไม่ค่อยเชื่อเพราะคิดว่าเขาอาจจะคิดไปเองก็ได้มั้ง จากนั้นก็เดินมากินข้าวกับเพื่อนอีกกลุ่ม ซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ พอไปถึงในวงผมก็ได้ยินคำถามแบบเดิมอีกว่า เป็นไงบ้าง เมื่อคืนนอนหลับสบายกันไหม แต่ปรากฏว่ามีเพื่อนคนหนึ่งของผมตอบกลับออกมาอย่างไวเลยว่า เมื่อคืนโดนผีหลอกว่ะ จากนั้นพวกผมจึงไต่ถามกันว่าเจอยังไง เล่าให้ฟังหน่อย เพื่อนมันก็เล่าว่า เมื่อคืนขณะที่เล่นไพ่เสร็จ แล้วเข้าไปนอนในห้อง ปรากฏว่าขณะที่หลับ ฝันเห็นเป็นผู้หญิงแก่ เดินเข้ามาในห้อง แล้วถามว่า พวกมึงมานอนทับที่กูทำไม เพื่อนคนที่เล่า จัดเป็นว่าพวกไม่ค่อยกลัวผีอยู่แล้ว และอีกอย่างเพื่อนผมมันก็คิดว่ามันกำลังฝันอยู่ มันจึงตอบกลับไปว่า ป้า ขี้งกจัง อย่าห่วงที่มากนักเลย ซึ่งมันเล่าให้ฟังว่าพอมันตอบในความฝันแบบนั้นไปพอพูดจบเท่านั้นแหละครับเป็นเรื่องขึ้นมาเลย ซึ่งมันมารู้สึกตัวตื่นขึ้นอีกทีก็มีผีคนแก่มาดึงเท้ามันและลากมันมาอยู่หน้าบ้านเฉยเลยครับ เอาเข้าไปสิครับ นั่นยังไม่เท่าไหร่ นอกจากนั้นยังมีพรรคพวกคนที่เดินป่าซึ่งตามหลังมาช่วงหลังสองทุ่มของเมื่อคืนก็เดินเข้ามาสมทบในวงอีกต่างเล่าตรงกันว่าไอ้ช่วงที่เดินป่ากันมาเมื่อคืน เห็นกับตาเลยว่าระหว่างทางนั้นเห็นมีคนแก่ผู้หญิงแต่งตัวแบบชาวบ้านทั่วไปเดินตามหลังมาหรือบางทีก็กวักมือเรียกพวกเราอยู่เป็นระยะ แต่พอไปถามเจ้าหน้าที่อุทยานว่าคุณยายแก่คนนั้นเป็นใครมาจากไหนทำไมดึกดึกดื่นดื่นถึงมาเดินแบบนี้ เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าแกเป็นคนแถวนั้นแหละอย่าคิดอะไรมาก ที่จริงดูๆแล้วไม่น่าจะใช่คน พอผมได้ฟังเรื่องนี้ผมก็ขนลุกซู่เลยครับเพราะเท่าที่ถามไถ่ดูปรากฏว่าลักษณะของผู้หญิงแก่ที่เพื่อนผมเจอกันทั้งในความฝันและเห็นกับตานั้นมันเหมือนกันจนน่าจะเป็นคนเดียวกันด้วยซ้ำ และเรื่องสยองเมื่อคืนก็ผ่านไปจากนั้นเราชาวคณะก็นั่งกินข้าว พอเสร็จจึงเก็บของเดินทางต่อไปอีกประมาณ สองถึงสาม กิโลเพื่อที่จะขึ้นไปดูน้ำตกทีลอซู และเมื่อขึ้นไปถึงต้องยอมรับเลยครับว่าน้ำตกทีลอซูเป็นน้ำตกที่สวยงามมากๆแถมในยุคสมัยนั้นก็ยังดูเป็นธรรมชาติมากๆเพราะว่าน้อยคนที่จะสามารถเดินทางไปถึง พอเที่ยวชมความงามจนเป็นที่หนำใจแล้วจากนั้นก็ถึงเวลาที่ต้องเดินทางกลับกัน ซึ่งจำได้ว่าต้องเดินด้วยเท้าอีกยี่สิบกิโลเมตรแต่ดีหน่อยครับที่ว่าขากลับนั้นไม่ต้องล่องแก่นกลับเพราะว่ามีรถบุกป่าเข้ามารับถึงข้างในเลย แต่ก็อีกนั่นแหละครับรถที่ขับมารับก็เสียวน่าดูเลยครับเพราะทางมันแย่มากๆเอาเป็นว่าถือว่าเป็นทริปที่สนุกสุดเหวี่ยงที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ครับ แต่ยังครับเรื่องยังไม่จบครับ เพราะว่าระหว่างที่เรานั่งรถกับเจ้าหน้าที่อุทยานขากลับนั้น ก็ได้พูดคุยรวมถึงเรื่องเล่าผู้หญิงแก่ที่พวกเราเจอมาเมื่อวานให้เขาฟัง เรื่องมาช็อกก็ตรงที่เจ้าหน้าที่อุทยานเขาเล่าตอบกลับมาว่าผู้หญิงแก่ที่เห็นริมทางคนนั้นคือเรื่องจริงครับ เพราะในอดีตเคยมีคนแก่ที่เป็นชาวบ้านในละแวกนี้แกเดินเท้าไปน้ำตกทีลอซูแต่ปรากฏว่าระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำให้แกเสียชีวิตตรงกลางระหว่างทาง แล้วหลังจากนั้น พวกคนที่เดินป่าเพื่อมาเที่ยวก็มักจะเจอวิญญาณของผู้หญิงแก่คนนั้นอยู่เป็นประจำ ไม่เว้นกระทั่งแต่เจ้าหน้าที่อุทยานด้วยครับ และที่พวกเราถามเจ้าหน้าที่ไปตอนแรกว่าผู้หญิงแก่คนนั้นเป็นใครแล้วเจ้าหน้าที่ไม่ยอมบอกพวกเราตรงๆนั่นก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่กลัวพวกเราจะกลัวจนไม่กล้าเดินทางไปเที่ยวต่อ สู้ที่จะบอกตอนขากลับดีกว่าเพื่อให้พวกเราได้ไปเที่ยวต่อนั่นเองครับ และเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์หลอนที่พวกเราจำมาจนถึงทุกวันนี้ครับโดยเฉพาะผมเอง แล้วทุกท่านล่ะครับ มีใครเคยไปเที่ยวน้ำตกทีลอซูบ้าง และใครได้ไปเจอผู้หญิงแก่มากวักมือบอกทาง หรือมากวักมือเรียก ถ้ายังไงก็อย่าไปกวนเขานะครับ ให้พูดกับเขาดีๆ ถ้าเกิดท่านใดมีประสบการณ์หลอน หรือเคยไปเที่ยวน้ำตกทีลอซู สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะกดปิดคลิปไปกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ เพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาดคลิปถัดไปของทางช่องหลอนลี้ลับสำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ